สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งส่วนแปดสิบมีชื่อตอนว่าฮีโร่ในตำนาน โดยที่เนื้อหาสปอยก็จะได้มีการบอกนะว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยมันได้ตัดภาพไปที่เกาะโจรสลัดซึ่งมันเป็นเกาะภายใต้การปกครองกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะว่าหน่วยซอสที่พวกเขานั้นได้บุกมาช่วยเหลือโคบี้ในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้ต่อสู้นะฮะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่อยู่บนเกาะ ซึ่งคนที่อยู่บนเกาะในตอนนี้ก็จะมีชิริววัดก็ช็อตปิซาโร่และก็ซันจนวูฟ และดูเหมือนในตอนนี้จะได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่ากลุ่มหนวดดำแต่ละคนเนี่ยพวกเขานั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจอะไรกันบ้างนะฮะ โดยที่ปิซาโร่นั้นมีความสามารถในการควบคุมทุกอย่างที่อยู่บนเกาะและดูเหมือนว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นความสามารถในการควบคุมเกาะทั้งเกาะได้เลยนะฮะ ส่วนวัดเก้าช็อตนั้นก็ตามชื่อเพราะว่าเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีความสามารถเกี่ยวกับเหล้าอะไรพวกนี้ และหลังจากนั้นฮิบาริจากหน่วยซอสปินแล้วก็คูจากุหลานสาวของพลเรือโทซูรุนั้นก็ได้เข้ามาต่อสู้โดยที่ฮิบารินั้นเป็นนักแม่นปืนซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าเธอเนี่ยมีความสามารถและก็ใช้อาวุธของเวกาพัง แถมยังได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่าหน่วยซอสพวกเขานั้นก็มีความสามารถของพลังผลปีศาจเหมือนกัน โดยที่ปินนั้นมีความสามารถของพลังโคลนส่วนคุจกุมีความสามารถของแส้เพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้ และในระหว่างที่การต่อสู้นั้นกำลังดำเนินไปนั้นก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนะว่าค่าหัวของโคบี้ในตอนนี้นั่นคือห้าดาวซึ่งมันคือค่าหัวที่กลุ่มคอยกิลนั้นตั้งขึ้น และโคบี้ที่มีค่าหัวห้าดาวเนี่ยนั่นก็คือเขาในตอนนี้นั้นมีค่าหัวห้าร้อยล้านเบลีนะฮะ แถมดูเหมือนในตอนนี้จะได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่าเพโลนาเธอนั้นก็อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือโมเรียเหมือนกัน และนอกจากนี้ยังได้มีการเปิดเผยเหตุผลที่หนวดดำเนี่ยจับตัวโคบี้มานั่นก็เพราะว่าเขานะฮะคิดจะใช้โคบี้ที่เป็นหน่วยซอสต่อรองกับรัฐบาลโลกให้เกาะของเขาเนี่ยเป็นเกาะที่ถูกรองรับในรัฐบาลโลกโดยที่มีหนวดดำนั้นเป็นผู้ปกครองของเกาะ แต่ว่าในตอนนั้นคูซานนั้นก็ได้บอกนะว่าหน่วยซอสนั้นไม่สามารถนำมาต่อรองกับรัฐบาลโลกแบบนั้นได้หรอกนะ และในตอนสุดท้ายเราก็จะได้เห็นว่ากราฟเนี่ยเขานั้นได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยการโชว์ความสามารถฮาคิทำลายสิ่งก่อสร้างบนเกาะในขณะที่การต่อสู้ในกำลังเริ่มต้นขึ้น และก็แน่นอนนะว่าข้อความสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันพีชนี่ก็เพิ่งงดไปแต่ว่าเมื่อกราฟนั้นโผล่มาเนี่ยหลังจากนั้นวันพีชนี่ก็งดต่อซะงั้น โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่เราจะมาอัปเดตกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ